หรือว่ายังไง เวลาลูกมันดัน
มัน มันเป็นไปไม่ได้
มันต้องใช้ลมมันเลย
มันล็อกแล้วก็ล็อกเลยเด้
นะ
เหรอ
ล็อกล็อกเลยเด้
อืม
แต่ไม่ใช่ลมไหม
ฮะ
ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ลม
เออ
มือไม่ได้ใช้ลม
ไม่ใช่ลมไม่ใช่ลม
คือล็อกล็อกล็อกเลย
โอ้รถอ้อยคว่ำครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีชาวแฟนเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ชาว
ผมลงไว้คือเอาสภาพเดิมเป๊ะ
YouTube ครับผม
ขาดแต่สายลมมันล่ะ
อยู่กับผมครับช่องที่เด็ดเมืองไทย
จะได้ปิดวาล์ว
Channel ครับ
สายลมมัน
โอ้
สายลมพัดครับ
หลุดบ่ครับ
ไปดูไอ้ตัวแม่มัน
นั่นแหละ
เออต้องไปดูตัวแม่ถ้าถ้าถ้าตัวแม่
ใช่ป่ะ
ถ้าสายลมขาดก็ ไอ้ตัว ตัวนี้ ตัวนี้มันจะ
บอกมันรุดออกจากจากการที่มันต้องขาดอยู่แล้วมันบอกหรอสายลมมันดึงขาดอยู่แล้ว
เออ เออ ใช่
ต่อตอนนี้
เพราะตัวนั้นมันจะคลายออก
เออแต่ว่ามันมีวาล์วปิดอยู่ผมผมก็ปิดวาล์วไว้แล้ว
อืม ผมถึงน้ำปิดวาล์วมันก็ไม่อยู่แล้วถ้ามันรั่ว
มันมีวาล์วก่อนเด่นก่อนต่อเลย
เออมันก็คลายอยู่เออ ถ้ามันถ้ามันรั่วมันก็เรียกว่าตัวนั้น ตัวแม่มัน
รถอ้อยลูกอ้อยครับ
แม่ตัวแม่มันบอก สันแม่มันจะตีกัน
คลายคลายตัวตัวล็อกเหรอ ถ้าลมรั่ว
โอ้เต็มเลยครับ
นั่นแหละถ้าลงมาจากเนินอ่ะ ไม่ใช่เนินนะถ้าผม โอ้ไปทางไกลเลย
ไปไกลอยู่แล้วมันรู้จำได้ เห็นแต่ฝุ่นกลุ่มผมว่าโอ้
อยู่ดีๆก็หลุดเลยบ่ป๋า
มันรู้ตัวซ้ำเลย
ตอนที่หลุดนะนะ
เออมันมีอาการซ้ำเสีย
เหรอ
เออ
ป๊าด
ก็
ต้องไปดูตัวเออ
ใส่เกียร์สุดท้ายก็ บ่ได้เหยียบคันเร่งมันบ่หรอมันลงบ่
ครับ ครับ
แต่เชิญเกียร์สุดท้ายเกียร์แปด
เออ เราต้องไปดูไอ้ตัวตัวนั่นมัน
ปล่อยเลยดิ
อ๋อตัวนู้นเหรอ
เออตัวพ่วง ของตัวแม่
นั่นแหละ
เออ
อันนี้ล่มนานยังครับป่านี้ ล่มนานยัง
ประมาณบ่ายสี่โมงเนี่ยบ่ายสามโมงสี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวไปดู
ต้องไปดูตัว
แล้วแล้วหลุดได้ไงฮะ
ผมก็ยังงงเลยนะผมงงว่าแต่มันจะเคยอยู่ทีเนี่ย
เออ
แต่เราไปดูตัวแม่เนาะ
อืม
ว่ามันหลุดได้ไงครับ
อยู่สภาพเดิมเป๊ะ
เออ ต้องต้องดูไอ้ไอ้ตัว
นี่มาดูลำโพงตัวแม่ครับ
จนไม่รู้ว่ามันจะรุดอ่ะมัน
ต้องดูตัวตัวนี้ก่อน
มันรุดได้จังไหนอ่ะ
ตัวนี้ครับ
ถ้าตัวนี้คือว่า ถ้าสลักมันหลุดแบบไหนมันก็ต้อง ถ้าสลักตัวนี้
เวลาลงโนนมันดันแม่เนาะมันดันแม่ไว้
มันดันตัวไม่ออกแล้วสลักตัวนี้มันจะ ขึ้นเลย
ใช่ไหม
เออ นี่ นั่น
เออ
ไอ้มันเออนี่แหละ
อันนี้มัน safety ทางเดียวเหรอ
เออคือว่าตัวถ้าตัวนี้ล็อกคือล็อกเลยนะถ้าไม่มีตัวไหนดันขึ้นเนี่ย
อ่า
เออ
มันก็ล็อกเลยเหรอ
เออถ้ามันล็อกล็อกเลยนะ
เออปกติตอนหลุดมันก็ล็อกเลยดิ
ถ้า เออ แต่นี่มันดันขึ้น
มันก็อยู่ดิเออ
มันดันขึ้นใช่ไหม
อ่าตอนบอออกมาก็อยู่สิแหละผมลงมาก็อยู่ดีเลย อยู่จังสี่เลยแบบนี้เลย
อ๋อถ้า
อยู่อยู่แบบนี้เลยตอนที่หลุดนะนะ
อยู่จังสี่เลยมีแต่ลมมันออกแฟนมาผมก็เลยมาปิดวาล์ว
โอ้ โอ้เดี๋ยวตัวนี้แหละ
เออ
จะว่าตัวดันลมนี่แหละ
อ๋อ
ปกติต่อปุ๊บมันจะต้องเปิดนี่ก่อนไอ้ลมมันจะคลายลูกมันบ่ล่ะ
อืม อืม ใช่
บัดนี้พอผมลงมาปุ๊บ ลมก็เฟ้เฟ้เฟ้ผมก็ปิดวาล์ว
โอ้ยเออใช่ป่ะตัวนี้หลุด
เออมันก็หลุดจากตัวพุ่นมาน่ะจากลูกมันน่ะเพราะว่าลูกมันขาดเนาะ
เออ โอ้ใช่อยู่
อืมอันนี้สายขาดไปเลย
เออ โอ้
สายขาดเลย
นี่สายไฟดอกสายไฟ
อืมนี่สายขาด
แต่ว่าตัวนี้โอ้ขาดมาแล้ว
สายไฟไปหาลูกมันเออนี่ขาด
ขาดมาแล้ว
คือว่าไอ้ตัวนี้มันหลุดออกมาหมดเลยติดกับตัวแม่มา
เออ
ไอ้ที่มันต้องต้องอยู่กับตัวพ่วงเลย
ใช่ ตัวพ่วงตัวลูก
เออ เออใช่ว่าตัวนี้มันขาด
ช่วงจังหวะ
เออ
ขาดปุ๊บ
ไอ้ตัวนี้
ช่วงจังหวะมันหลุดอะ
เออ
ผมคิดว่ามันหลุดปุ๊บตัวนี้กระชากมาเลย
เออ
แต่จริงๆถ้าตัวนี้บรุษเนี่ยนี่บ่มีขาด
อืม
ครับครับ
อืม
อยู่ปึ๊กเลยแหละ
ครับ
เพราะว่าเชื่อมมาอย่าง
แต่ผมว่าก็แปลกใจว่ามันหลุดได้ไงเนาะ
เออผมยังงงเลยนะผมลงมามันหลุดได้จังไหนนะผมยังงงอยู่ครับ เออ
หรืออาจจะเกี่ยวกับ ตัวนั่นน่ะ
ตัวล็อก
เออตัวล็อก
เวลาเวลามันเขย่าแล้วมันเปิดเองเหรอหรือว่ายังไงเวลาลูกมันดัน
เออ ใช่
มันเป็นไปไม่ได้
มันต้องใช้ลมมั้งเลย
มันล็อกแล้วก็ล็อกเลยเด้
นะ
เหรอ
ล็อกล็อกเลยเด้
อืม
แต่ไม่ใช่ลมไหม
ฮะ
ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ลม
เออไม่ใช่ล็อก
มือไม่ได้ใช้ลม
ไม่ใช่ลม
คือล็อกล็อกล็อกเลยอยู่เลย
ใช่ว่ามันต้องมีสายเกี่ยวกับตัวนี้
เออบ่มีอันนี้ผมห้อยไว้อย่างดีเด้
ไม่
ห้อยไว้ตั้งหากอย่างดีครับ
อ๋อนี่ห้อยห้อยไว้ต่างหาก
อ๋อไป
ใช่
เอาเล็บ
เนี่ยสายผมห้อยไว้อย่างดีเนี่ยเห็นไหมมันพ้นตัวนี้เนี่ย
ไม่ใช่มันขาดเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่มันขาดจากนี่มานี่เหรอ
เออมันขาด
นี่เออมันน่าจะขาดนะ ใช่ไหมล่ะเออน้ายังคิดว่า
มันขาดถ้า
ไม่ถ้า
ถ้าตัวนี้ถูมันจะต้องมีรองมีรอยมันไม่มี
ไม่ผม ผมคิดว่าถ้ามันปลดล็อกได้นะมันต้องมีกำลังสูงมากเลยนะ
มันต้องดึงอันนี้ขึ้นเลย
ใช่
อืม
เออ
ใช่มันต้องดึงขึ้น
ผมว่าน่าจะ เนี่ยตัวนี้ขาดแล้วมันเกี่ยวกับตัวนี้ดึงไอ้ตัวนี้ขึ้นเวลาลงเนินเออ
น่าจะใช่ มันต้องมันต้องดึงขึ้นน่ะ
งั้นตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่ไม่เป็นนี้เห็นไหมล่ะถ้ารัดอย่างดีอะเออ ใช่ไหม สายมันน่าจะอยู่ตรงนี้อะ ถ้าไม่ขาดอ่ะ
อืมอืมถ้าถ้านี้
ใช่ไหมลุงเออนะ
เนี่ย
ขนาด
เออเออมัน
สายมันจะไปอย่างนี้เนี่ย
ครับ
จะอยู่นี่
ครับมันจะอยู่งั้น
อ่ามันจะอยู่ไปอย่างนี้เราไปหาตัวลูกมันฝั่งนู้น
แต่ เออนั่นแหละแต่นี่น่าจะขาดเลย
มันจะไปยุ่งอะไรตัวเนี้ยเพราะผม
ครับนั่นแหละ
โค้งไว้อย่างนี้
เออมันน่าจะขาดแหละแล้วมันดึงไอ้ตัวนี้ขึ้น
มันน่าจังหวะกระแทกอ่ะ
ก็คือเออ ใช่
ช่วงจังหวะมันโยกอ่ะ
แล้วมันเกี่ยวตัวนี้ปั๊บเวลาเราลงเนินปั๊บไอ้ตัวนี้ดึงขึ้น
ครับ อืมมันมันดัน
อืมไอ้ตัวนี้อันนี้ปลด ตัวลูกออก
ช่วงจังหวะลูกมันเขย่าตัวให้พอดีเนาะ
เออ ใช่ไหมไอ้นี่ขาดลุง นี่นะเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันขาดกับตัวนี้ นี่
รถอ้อยกำลังวิ่งนะครับตอนเย็นนี่รถเริ่มเยอะครับเส้นนี้ไม่ต้องห่วง อันนี้ลูกนะครับลูกอ่าน่าจะหลุดไม่รู้ว่าจะจะหลุดแบบไหน ไม่รู้หลุดจากสลิงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าอะไรจะไปเกี่ยวข้องกับอ่าตัวปลดสลักหรือเปล่าครับทุกคน ก็ถือว่ามาไกลเติบนะเนี่ย ฮะ หลุดออกจากตัวแม่ ครับ ที่ผมไม่เห็นนะ ที่ผมถ้าลูกลูกหลุดอย่างนี้ผมนึกว่าตัวนี้มันขาดครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ยมันขาดตัวหูสลักเนี่ยตัวต่อเนี่ยครับที่แรกนึกว่าขาดน็อตขาด เนี่ยอะไรได้ไม่ขาดครับมาดูแล้วก็ไปดูตัวแม่ ไม่รู้ว่ามันหลุดยังไงนะครับทุกคน แต่นี้เขาจะทำการลาก ออกจากพื้นถนนก่อนครับ ตอนนี้ก็กินไปหนึ่งเลนเลย น่าจะลากออกครับ สิบล้อพ่วงโปรดอ่าใครขับขี่ก็ โปรดตรวจเช็คได้ดีนะครับผมสำหรับ ลูกพ่วงนะครับหรือว่าสลักอะไรต่างๆนะครับ ผมก็แปลกเหมือนกันว่าหลุดได้ไงทุกคนสงสัยไหมเอา ทุกคนสงสัยไหม
ที่ลากไป
มันหลุดจังหวะลงโนนพอดีเลยป่ะ
ครับ
หรือว่าอยู่กลางโนนพอดีเลยเหรอ
มันรุดตอนไหนผมก็ไม่รู้นะเพราะจะลงมันนอนมาผมก็ใส่เกียร์เพิ่มเลย
โอ้ยไอ้ไอ้ นี่หลากมาใช่ไหม
ใช่ครับ ลากมามันรุดรุดมาเป็นสภาพมันก็อยู่อย่างเงี้ยผมไม่รู้มันรุดได้ไง
ผมก็แปลกเหมือนกันนะป๋าบอกว่าเออเนี่ย
เอ้ยงงมากเลยมันรุดยังไงได้
มันหลุดได้ไงเนี่ย
เนี่ยผมลงมาดูปุ๊บ
เออแต่อันนี้มันไม่ล็อกนะ
สภาพ แต่ว่าลงมาโนผมก็ปิดวาล์วครับ
เนี่ย
พอสายมันขาด
ลำโพงมันไม่ล็อกอย่างเงี้ย มันทำให้หลุดได้หรือเปล่า
อันนี้นานยัง
นะ สักบ่ายสามเลยบ่ายสาม
เนี่ยที่จริงมันต้องมีตัวล็อกนะ ใช่ไหม อันนี้มันขยับเลื่อนได้
อะไรยี่ห้อพอดี อันนั้นหลบกันหกล้อหกล้อมาอันนี้ก็ ตอนเช้า
เราแค่ไปเลย
สามคานครับ รถไทยอ่ะ
ไปบ้าน
มันจะดันมาบ่
ตันตันนี่ออกไปตันอ้อยออก เออเฮ็ดจังไหน
เขาว่าจะเอาลูกพ่วงออกเข้าข้างก่อนไหม
มาสิไปน้อยนี่ พี่ดันอ้อยออก
เอา
น้ำไม่ได้
เอาเอารถไถดันให้อ้อยมาอยู่นี่ได้บ่
เออนี่รถไถ นั่นแหละเอาข้างๆ
เออแค่แค่นี้
ไม่ถ้าถ้านั่นก็เอา
แต่ว่าผมว่า
ตัวแม่ดึงก็ได้มั้ง
ผมว่าจะเอาตัวนี้ดึง
อืม
ดึงมันนี่ออกก่อนนะ ครับมันมีสลิง
เอา
สิดึงก้อนหรือว่าสิให้ดันก้อนบ่ดิ
ดึงดึงก้อนได้ป่ะครับ
ดึงก่อนดึงก่อนเลย
หรือเอาเอาตัวพวกออกก่อน
ครับดึงก้อน แต่ว่ามันบ่มีท่านมีสลิงเพิ่นไปเอาสลิงอยู่นะ
สลิงมาก่อน
ดึงดึงมาไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วค่อยดันอ้อยเข้าข้างเอา
อ่า
ถ้าดันถ้าดันอ้อยมามันก็จะนี่ มันน่าตัวแม่น่าจะดึงไหวอยู่มั้ง
เนี่ยผมว่าผมนะว่าน้ำจะดึงได้นะ มันหนึ่งสามร้อยแปดเนี่ย
ทำไมไหวเอารถไถดันช่วยดัน
ไหวผมว่าไหวเพราะว่ามัน
เขานี่ก็ได้
มันไม่มีอ้อยอยู่ในนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
ตอนนั้นบ้าน ลุงตอนนั้นบ้านกวดไอ้ไก่เนื้อย่างไม่ใช่หลุดครั้งหนึ่งแบบนี้เลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อยู่ตรงนั้นเขาบ้านเขาเลย คนเพิง